สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม วันนี้ป้ามีเมนูข้าวมะลินิลสุรินทร์ผัดต้มยำทะเลมาฝากกันค่ะ ป้าเลือกข้าวมะลินิลสุรินทร์อินทรีย์ 100% ของศาลานาในการผัด ซึ่งป้าทานมาระยะหนึ่งแล้ว ทานง่ายนุ่มหอมรสชาติดีประโยชน์มากมาย จึงอยากบอกต่อเพื่อนๆให้ลองกันนะคะ เพราะไม่ใช้สารเคมีทุกขั้นตอนการผลิต ปลอดภัยทั้งคนกิน คนปลูกสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นด้วย และยังเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทำการเกษตรด้วยวิถีธรรมชาติต่อไปอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ และที่พิเศษคือมีสารแอนโทไซยานินจากสีม่วงเข้ม ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัย ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง และมีลูทีนช่วยบำรุงสายตาเพิ่มความจำ พร้อมทั้งสารอาหารต่างๆ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคกระดูกพรุน เหมาะมากๆในวัยเราค่ะ วิธีหุงก็ง่ายนะคะ ข้าว 1 ส่วนต่อน้ำ 1.5 ส่วนค่ะ ข้าวของเราหุงสุกแล้ว พร้อมทั้งส่วนผสมต่างๆ ซึ่งป้าจะบอกสูตรไว้ใต้คลิป เราไปเข้าครัวกันค่ะ เริ่มจากผัดเครื่องต้มยำของเราให้หอมค่ะ ตามด้วยของทะเลที่เราลวกไว้ ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว แล้วก็นมสด ผัดจนของทะเลสุก ตามด้วยข้าวมะลินิลสุรินทร์ ผัดให้เข้ากัน รสชาติถูกใจก็โรยด้วยผักชีฝรั่ง พริก แล้วก็ใบมะกรูดซอย ตามด้วยแซลมอนทอดกรอบค่ะ ข้าวมะลินิลสุรินทร์ผัดต้มยำทะเลก็พร้อมทานค่ะ เรามาเปลี่ยนมื้ออิ่มให้หอมอร่อยเต็มประโยชน์ ด้วยข้าวมะลินิลสุรินทร์ออร์แกนิก 100% กันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ